สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ผมแอดมินจักรนะครับ จากช่อง Blockchain Unicorn นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับแอป Ant Mining นะครับ เป็นแอปขุดเหรียญ Crypto นะครับเหรียญ Ant ฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสมัครสมาชิกกันเลยครับ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปจากลิงก์นี้นะครับ ที่ผมโพสต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้กดที่ลิงก์นี้นะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาที่ระบบ Play Store นะครับ หรือเราจะค้นหาใน Play Store ก็ได้นะครับ Ant Mining นะครับ แล้วก็กดติดตั้งหรือ Install ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้กดที่ Open ก็จะเข้ามาในแอปนะครับ เราก็ดูที่ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า Create account นะครับ สมัครสมาชิกนะครับ หรือสร้างบัญชีสมาชิกนะครับ ก็กดนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Sign up นะครับ สมัครสมาชิกด้วยเบอร์โทรนะครับ ก็ช่อง Area code นะครับ ให้ใส่ให้เลือกนะครับที่บวก 66 นะครับ รหัสประเทศไทยนะครับ แล้วก็ช่อง Mobile Phone Number นะครับ ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะครับ ตัดศูนย์ด้านหน้าออกนะครับ ใส่เลขหมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกที่ Have read and agree นะครับ หรือว่าระบบมันอาจจะติ๊กมาแล้วนะครับ ก็กดที่ Send code ด้านล่างนะครับ เมื่อกด Send code นะครับ จะมี SMS นะครับ ส่งเข้ามาในโทรศัพท์ของเรานะครับ เป็นตัวเลข 4 ตัวนะครับ ให้นำตัวเลขนะครับมาใส่ในแอปนะครับ ที่ส่วนของ 4 digit code sent to นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อยืนยันเบอร์โทรนะครับ หมายเลข 4 ตัวนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นว่า Verify นะครับ ตรง Verify มันจะมีนะครับขีดขึ้นว่าประมวลผลนะครับ เมื่อยืนยันเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Set Your Account นะครับ จะมีให้ใส่ Nick name นะครับ หรือชื่อเล่นหรือชื่อบัญชีนะครับ เราก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษลงไปนะครับ ในช่องของ Nick name แล้วก็ช่อง Set Your referral code นะครับ ก็คือตั้งค่าชื่อที่เราจะเอาไว้แนะนำสมาชิกท่านอื่นนะครับ ก็อาจจะตั้งเป็นชื่อเดียวกับชื่อ nickname ก็ได้นะครับ อาจจะตั้งให้เหมือนกันเพื่อความง่ายนะครับ แล้วก็กดที่ Submit นะครับ ด้านล่าง ช่องต่อไปนะครับ Who has refer you ก็คือใครแนะนำคุณนั่นเองนะครับ ก็ถ้าสมัครต่อผมนะครับ ก็รบกวนนะครับ กดว่า tcommand นะครับ ตามนี้นะครับ tcommand นะครับ tcommand นะครับ ในส่วนของ referral code นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดที่ submit นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ก็ให้กดก็จะมีนะครับ your mobile number verify คือหมายเลขโทรศัพท์คุณยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ You can now continue use app นะครับ ก็คือสามารถเข้าใช้งานแอปได้แล้วนะครับ ก็กดที่ login นะครับ พอกด login ก็จะเข้ามาในแอปนะครับ ก็ให้กดนะครับที่ตรงวงกลมนะครับ ตรงกลางด้านบนนะครับ กดที่ตรงกลมตรงกลางด้านบนนะครับ ตรง Ant นี่ครับเลขหนึ่งก็คือจะได้มาฟรีแล้วนะครับ 1 เหรียญนะครับ พอกดแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่า please click here to start treasure digging นะครับ ก็คือกรุณาคลิกนะครับ เพื่อสะสมนะครับ ขุดสะสมทรัพย์นะครับ ก็จะมีรูปมดนะครับ มองดีๆเป็นรูปมดนะครับ ก็กดที่รูปมดนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านะหน้าแรกนะครับ ที่มีจำนวนเหรียญของเรานะครับ แล้วก็แรงขุดของเรา แล้วก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ก็ 24 ชั่วโมงนะครับ ให้เราเข้ามาขุดนะครับ ให้เราเข้าแอปมา 1 ครั้งนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เพื่อมากดที่รูปมดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ระบบขุดต่อนะครับ การสมัครสมาชิก Ant Mining ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่สงสัยนะครับ ก็สามารถโพสต์คำถามนะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือเข้ากลุ่มไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือต้องการติดตามข่าวสารแอปอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะครับ ก็กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้กับช่อง Blockchain Unicorn นี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ